บทที่ สี่สิบเจ็ด การแยกจากกัน พี่สามฉันก็ไม่อยากทำเหมือนกัน แต่มันไม่มีทางเลือกจริงๆอนาคตของน้องชายคนที่ห้าของคุณคือความหวังของครอบครัวเราเมื่อเขา รวยในอนาคตเขาจะขอบคุณผู้เฒ่าซูถอนหายใจลึกๆราวกับว่าเขาทำอะไรไม่ถูก พี่สะใภ้คนที่สามซูชิงแนะนำให้ออกไปตั้งแต่แรกเจ้าปิงลูกสะใภ้คนที่สองของตระกูลซูกล่าวอย่างโกรธเคือง สายตาที่คาดหวังไว้ก่อนหน้านี้ของซูเจียงซีจ้องไปที่ผู้เฒ่าซูและในที่สุดก็มืดลงในสายตาของพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเขาเป็นคนที่ถูกทอดทิ้ง ซูห้วยซูจือและซูเซียงจ้องไปที่ปู่ย่าตายายของพวกเขาที่มุมห้อง คราวนี้ไม่มีใครร้องไห้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้าใจว่าการร้องไห้นั้นไร้ ประโยชน์และสงบลงเป็นพิเศษ พี่สามพูดอะไรบางอย่างคุณเป็นพี่ชาย ดังนั้นอย่าลากน้องชายลงไปผู้เฒ่าซูดูเหมือนจะไม่ต้องการรออีกต่อไปและพูดอะไรบางอย่าง ที่ทำให้พวกเขารู้สึกสิ้นหวัง ร่างกายของซูเจียงซีแข็งทื่อและดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงปรากฏว่าในสายตาพ่อแม่ของเขาการดำรงอยู่ของเขาจะเกี่ยวข้องกับพี่ น้องของเขาจริงหรือด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงไล่ครอบครัวออกไปและปล่อยให้พวกเขาดูแลตัวเอง ซูชิงเยาะเย้ยและเดินเข้าไปแล้วเราจะแยกครอบครัวนี้อย่างไร ช่วงเวลาที่เธอเห็นซูชิงเฉินเฉียวเหลียนโกรธจัดผู้หญิงเลวตัวน้อยนี้ทำให้เธอต้องทนทุกข์ทรมานมาก เธอพูดอย่างโกรธเคืองทันทีว่า คุณไม่มีสิทธิ์มายุ่งเรื่องนี้หายไวๆนะครับ ถ้าคุณต้องการไล่พ่อแม่และพี่น้องของฉันออกไป มันก็เรื่องของฉันซูชิงพ่นลมหายใจ ท่านผู้เฒ่าซูมองไปที่ซูชิงและในที่สุดก็กล่าวว่าออกจากครอบครัวอย่างที่คุณพูดเมื่อครั้งที่แล้ว สิ่งที่ฉันพูดครั้งล่าสุดฉันสงสัยว่าเงินกตัญญูที่ครอบครัวของเราต้องให้คุณทุกปีเท่าไหร่ซูชิงเยาะเย้ยถ้าเธอไม่อธิบายให้ชัดเจน เมื่อ ครอบครัวของพวกเขาร่ำรวยในอนาคตสองสิ่งเก่าๆจากตระกูลซูจะต้องมาและรังเกียจเธออย่างแน่นอนเธอต้องยุติปัญหานี้ ค่าเลี้ยงดู ห้าพัน หยวนในช่วงปีใหม่และวันหยุดเฉินเฉียวเหลียนกล่าวตามความเป็นจริง ถูกต้องเงินนี้ต้องจ่ายเมื่อสมาชิกในครอบครัวของคุณป่วยในครั้งนี้ค่าใช้จ่ายรายวันของคุณทำให้เราเสียค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมาก หัวใจของเจ้าปิงเจ็บปวดเมื่อเธอพูดถึงเงิน ซูเจียงซีตกตะลึงในทันทีมีค่าใช้จ่าย ห้าพัน หยวนทุกครั้งในช่วงปีใหม่และวันหยุดหากพวกเขาเป็นเช่นนี้อยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าครอบครัวของ พวกเขาจะอยู่รอดได้ในอนาคตหรือไม่แม่ของเขาขอค่าเลี้ยงดูมาก ผู้เฒ่าซูมองไปที่ซูเจียงซีและทนไม่ได้ที่จะเห็นเขาแบบนี้อย่างไรก็ตามเมื่อเขาคิดว่ามีเด็กสองสามคนกำลังเรียนหนังสือเขาระงับ ความรู้สึกผิดที่มีต่อซูเจียงซีอย่างรวดเร็ว ท่านปู่ท่านก็หมายความอย่างนั้นด้วยหรือการแสดงออกของซูชิงนั้นเย็นชาครอบครัวนี้สิ้นหวัง ผู้เฒ่าซูไม่ได้พูดอะไรแต่เขาพยักหน้า ตลกแค่ไหน มันคงไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่าคุณทิ้งครอบครัวของเราไว้โดยเปล่าประโยชน์คุณมีแก้มที่จะขอค่าเลี้ยงดูจริงหรือ ฉัน สงสัยว่าการดูถูกเหยียดหยามลูกๆและหลานๆของคุณจะส่งผลต่อเงินเดือนของลูกชายอันมีค่าของคุณหรือไม่ซูชิงตะโกนอย่างเย็น ชาครอบครัวนี้เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งต่อให้รวยแค่ไหนในอนาคตเธอก็ไม่ยอมให้เงินพวกเขาแน่นอนเธอรู้ว่าตระกูลซูมีทุ่งนา มากกว่าสิบเอเคอร์ไม่ต้องพูดถึงที่อยู่อาศัยที่ค่อนข้างใหญ่นั้นแต่พวกเขาก็ยังคงเข้มงวดกับซูเจียงซีและครอบครัวของเขา ครอบครัวซูได้รับทรัพย์สินมากมายฟรีเมื่อครอบครัวของคนอื่นย้ายไปอยู่ท่ามกลางน้ำท่วมเฉินชิวเหลียนก็เอาเงินของคนอื่นมาซื้อไร่ นาเป็นจำนวนมาก เธอสนใจเรื่องเงินมากกว่าชีวิตของเธอครอบครัวไหนไม่อยากหนีทันทีเมื่อเดือดร้อนอย่างไรก็ตามต้องบอกว่า เฉิน เฉียวเหลียนโชคดีที่ใช้เงินจริงและหลบหนีได้อย่างปลอดภัย เมื่อผู้เฒ่าซูได้ยินคำพูดของซูชิงดวงตาของเขาก็เบิกกว้างขึ้นทันทีเขาจ้องไปที่ซูชิงและพูดว่าคุณกล้าดียังไง คุณปู่ไม่สนใจครอบครัวของเราแล้วทำไมฉันถึงไม่กล้าซูชิงปัดผมสีดำของเธอที่หน้าอกของเธออย่างไม่เป็นทางการเธอไว้ผมยาว มาก ดังนั้นเธอจึงไม่ผื่นแดงอีกต่อไป เฉินชิวเหลียนสาปแช่งทันทีเจ้าบ้าไอสารเลวถ้าเจ้ากล้าที่จะออกไปทำลายชื่อเสียงของลุงที่ห้าของเจ้าข้าจะฉีกปากของเจ้าเป็นชิ้น ฮ่าฮ่า เจ้าปิงยังขู่ว่าซูชิงคุณไม่สามารถโง่ได้เมื่อลุงที่ห้าของคุณร่ำรวยในอนาคตคุณจะได้รับรางวัล ซูชิงเพียงเยาะเย้ยและหันไปมองใบหน้าที่มืดมนของผู้เฒ่าซูขณะที่รอให้เขาพูดเธออดไม่ได้ที่จะคุยกับผู้หญิงบ้าสองคนนั้น ลืมมันไปเถอะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับครอบครัวของพี่ชายคนที่สามไม่จำเป็นต้องใช้เงินในช่วงปีใหม่เพียงแค่ให้ของขวัญกับเราด้วยวิธีนี้ ทุกคนจะดูดีผู้เฒ่าซูรู้ว่าถ้าเขาต้องการให้พวกเขาออกไปจริงๆพวกเขาต้องทำให้ซูชิงพอใจไม่อย่างนั้นครอบครัวนี้จะอยู่บ้านแน่นอน ในเวลานั้นพวกเขาจะเกี่ยวข้องกับพี่น้องคนที่ห้าจริงๆบทที่สี่สิบแปดการกลับมาของสร้อยข้อมือ เป็นไปได้อย่างไรเฉินชิวเหลียนไม่เต็มใจในทันทีเจ้าปิงมีการแสดงออกที่ไม่มีความสุขเดิมทีมีค่าเผื่อ ห้าพัน หยวนสำหรับปีใหม่ แต่ ตอนนี้ไม่มีอะไร หุบปากผู้เฒ่าซูตะโกนเฉินเฉียวเหลียนไม่กล้าพูดและสามารถหุบปากได้แต่เธอจ้องไปที่ ซูชิง มุมปากของซูชิงโค้งงอเล็กน้อยเธอมองดูกระดาษในมือของปรมาจูและเยาะเย้ยเนื่องจากคุณปู่ตัดสินใจแล้ว สิ่งนี้จะต้องเขียน ลงในเอกสารอย่างเป็นทางการครอบครัวซูนั้นไร้หัวใจจริงๆพวกเขายังนำเอกสารทางการของครอบครัวมาด้วย พวกเขาไม่ให้ทางออก กับครอบครัวเลยในทางกลับกันมันช่วยเธอให้พ้นจากปัญหาอย่างไรก็ตามเธอสงสัยจริงๆว่าซูเจียงซีเป็นลูกชายของพวกเขาหรือไม่ จำเป็นต้องเขียนสิ่งนี้ในเอกสารหรือไม่เฉินเฉียวเหลียนมีแผนอื่นเธอพร้อมที่จะตกลงก่อนแต่เธอยังคงขอให้พวกเขาจ่ายเงินในช่วงปี ใหม่แน่นอนมันเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะให้เงินเพียง ห้าพัน หยวนหากไม่เป็นเช่นนั้นพวกเขาก็จะไม่กตัญญูชาวบ้านก็ไม่ช่วย อย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาตกลงกันอย่างไร แน่นอนว่าเราต้องเขียนมัน ถ้าเรารวยในอนาคตและพวกคุณยึดติดกับเราฉันจะปวดหัวซูชิง เยาะเย้ย ด้วยรูปลักษณ์ที่น่าสงสารของคุณคุณคิดว่าคุณจะรวยได้เหรอเฉินเฉียวเหลียนและเจ้าปิงดูถูกซูชิงและครอบครัวของเธอเป็น อย่างมากซูเจียงซีเป็นคนขี้ขลาดและตอนนี้เมื่อเขาพิการแล้วชูเฟิงอก็กลายเป็นคนขี้ขลาดมากขึ้นเธอถูกรังแกอย่างง่ายดายและบาง คนก็ไม่มีการศึกษาซูชิงตั้งครรภ์ก่อนแต่งงาน ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาดูถูกเธอ ผู้เฒ่าซูจ้องไปที่ผู้หญิงสองคนและมองลงไปที่เอกสารในมือของเขาเรื่องนี้เขียนโดยพี่ชายคนที่ห้าแม้ว่าเขาอยากจะเปลี่ยนมันเขาก็ทำไม่ได้เขาไม่รู้จะเขียนอย่างไร ซูชิงเยาะเย้ยดูเหมือนเธอจะมองเห็นอะไรบางอย่างและยืมปากกาและกระดาษจากลุงกงเพื่อให้ซูจือเขียนแทนเธอโชคดีที่ซูจือได้เรียนรู้ คำศัพท์มากมายจากซูชิงและยังสามารถเขียนตามคำแนะนำของซูชิงได้เพียงแต่ว่าลายมือไม่สวย สิ่งนี้ทำให้ผู้เฒ่าซูประหลาดใจเขาไม่ได้คาดหวังให้ซูจือรู้วิธีเขียนอย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะตกใจแต่เธอจะไปโรงเรียนได้อย่างไร ถ้า พวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะอยู่รอดได้ในอนาคตตอนนี้การกำจัดขยะในตระกูลนี้สำคัญกว่า ซูชิงก็เห็นสร้อยข้อมือหยกบนข้อมือของเฉินเฉียวเหลียนจากมุมตาของเธอดวงตาของเธอเป็นประกายเล็กน้อยและเธอพูดในขณะที่ ซูจือกำลังเขียนว่าเนื่องจากเราแยกทางกันแล้วคุณไม่ควรคืนมรดกสืบทอดตระกูลของแม่ฉันหรือ เจ้ามันเลวเจ้ากล้าออกแบบให้ลูกของฉันจริงๆเฉินเฉียวเหลียนเบิกตากว้างและกอดข้อมือของเธอแน่นเพราะกลัวว่าจะมีใครมาแย่ง ชิงสิ่งของของเธอ กำไลหยกมีค่ามากสำหรับเกษตรกรเช่นพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำไลหยกมรดกสืบทอดของชูเฟิงงอเฉินเฉียวเหลียนจะไม่เอามัน ออกไปอย่างแน่นอนเธอยังคงต้องเก็บไว้เป็นสินสอดทองมั่นของลูกสาว คุณไม่เข้าใจสถานการณ์เธอควรจะดีใจที่ฉันไม่ได้ขอสินสอดทองมั่นของแม่ฉันเจ้ากล้าเอาสร้อยข้อมือของแม่ข้าไปจริงหรือถ้ามี คนรู้ว่าคุณเฉินเฉียวเหลียนเป็นแม่สามีที่รวบรวมสินสอดทองมั่นของลูกสะใภ้ฉันสงสัยว่าจะมีใครเต็มใจที่จะแต่งงานกับลุงที่ห้าใน อนาคตหรือไม่ซูชิงเข้าใจจุดอ่อนของครอบครัวนี้เป็นอย่างดี ตามที่คาดไว้ทันทีที่ซูชิงกล่าวว่าผู้เฒ่าซูมองไปที่ซูชิงด้วยสายตาที่มืดมิดและตะโกนใส่เฉินเฉียวเหลียนคืนสร้อยข้อมือหยกให้ ครอบครัวที่สามเมื่อไหร่ที่ซูชิงพูดจาเฉียบแหลมขนาดนี้ ไม่พี่สะใภ้สามมอบสิ่งนี้ให้ฉันด้วยความเต็มใจ เธอกตัญญูต่อฉันเฉินเฉียวเหลียนยังคงลังเลที่จะมีส่วนร่วมกับสร้อยข้อมือนี้และไม่ ลังเลที่จะโต้แย้งกับผู้เฒ่าซู ซูชิงขมวดคิ้วเล็กน้อยชูเฟิงเช็ดน้ำตาของเธอที่ด้านข้างเธอไม่กตัญญูและไม่สามารถปกป้องสร้อยข้อมือหยกมรดกสืบทอดของเธอได้ ซูชิงรู้ดีว่าทำไมฉูเฟิงยินดีที่จะมอบสร้อยข้อมือหยกนี้ให้กับเฉินเฉียวเหลียนในตอนนั้นทั้งหมดเป็นเพราะซูชิงน้อยตอนนี้เธอคือ เสี่ยวชิงน้อย ดังนั้นเธอจึงต้องเอาสร้อยข้อมือหยกนี้คืนให้ชูเฟิงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ซูชิงถามด้วยท่าทางมืดมนแล้วฉันจะให้คุณคืนสร้อยข้อมือให้แม่ได้อย่างไร ไม่เป็นไร นี่มันของฉันเฉินเฉียวเหลียนปิดข้อมือของเธอ ซูชิงต้องการแทงเธอและฆ่าเธอจริงๆอย่างไรก็ตามซูชิงยังคงระงับความโกรธของเธอและกล่าวว่าฉันจะให้เงินคุณห้าพันหยวน ให้ สร้อยข้อมือฉัน ทันทีที่เธอพูดแบบนี้เฉินเฉียวเหลียนก็พูดว่าห้าแสนมิฉะนั้นอย่าคิดที่จะขอให้ฉันมอบมันให้กับคุณ ซูชิงหัวเราะหัวของเฉินเฉียวเหลียนเต็มไปด้วยข้าวต้มจริงๆเหรอเอาล่ะฉันจะไปที่หมู่บ้านและพูดคุยเกี่ยวกับวิธีที่ผู้อาวุโสสองคน ของตระกูลซูชิงสินสอดทองมั่นของลูกสะใภ้ถ้าไม่ใช่สำหรับซูเจียงซี เธอคงไม่ให้เงินพวกเขาห้าพันหยวนด้วยซ้ำ